เราไปดูต่อด้วยกันดีกว่าค่ะว่าโยเซฟได้รับพระพรเพราะอะไรเขามีความอดทนเมื่อโยเซฟเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์นั้นท่านอายุได้30ปีแล้วท่านก็ออกจากพระพักตร์ฟาโรห์ไปทั่วแผ่นดินอียิปต์เราสังเกตบางอย่างก่อนหน้านั้นที่ฉันบอกว่า โยเซฟถูกพี่ชายขายไปตอนอายุเท่าไหร่คะใครจำได้17เป็นหนุ่มๆอายุ17แล้วตอนนี้ตอนที่เขาเข้าไปเฝ้าฟาโรห์อายุเท่าไหร่คะ30ด้วยความรวดเร็วค่ะ30ลบ17ได้เท่าไหร่คะ13ปีพี่น้องอะโอ้โห สารภาพดิฉันเพิ่งรู้ตัวเลขวันนี้เองแหละค่ะตอนที่เตรียมเทศนาก่อนนั้นก็อ่านผ่านๆ แต่พอเราอ่านแบบเจาะลึกเรารู้อะไรบางอย่าง ตัวเลข13ปีทำให้เราเห็นอะไรนะไหมคะความอดทนของเขาพี่น้องเคยอดทนอะไรถึง13ปีไหมคะ ลองนึกถึงความตกระกำลำบากของโยเซฟที่ผ่านมากว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์เป็นรองจากฟาโรห์เนี่ยใช้เวลา13ปี โดยไม่มีคำบ่นเราเห็นคำบ่นจากโยเซฟไหมคะไม่มี เขาเก่งมากเลยเขามีความอดทนสูงและนี่แหละคือคุณสมบัติที่เราควรจะมีคือคุณสมบัติแห่งความอดทน เอเมนไหมคะขอพระเจ้าให้เราอดทนนานด้วยค่ะ ขอให้มีความรักของพระเจ้าเพราะความรักของพระเจ้าก็ทำให้เราอดทนนาน